อ่ะยกขึ้นยกลงสิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยืดแขนออกมาค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะเดินมาค่ะ สวัสดีจ้า จะมาพาคุณย่าออกกำลังกายนะคะ เบาๆยามบ่ายของวันเสาร์นะคะ บ่ายสองหลังจากที่ท่านทานข้าวเสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ขับถ่ายอะไรทุกอย่างโอเค แล้วก็จะมาพาพาท่านยืดเหยียดแบบเบาๆนะคะ ตามที่ท่านถนัดนะคะ มาแม่มา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปหันมา อายกแขนขึ้นซิทำได้ไหมตามแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอาวางแขนลง ยกแขนขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าพักนะคะ เหยียดขาตรงตั้งลำตัวให้ตรง จับไม้ยก ยกขึ้นหนึ่ง วางลง สอง สาม สี่ ห้า แขนข้างนี้จะยกยากนะคะแต่ก็พยายามนะคะ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็จะประมาณนี้ค่ะแต่ว่าก็ยังจะทำอีกนะคะแต่ก็จะใช้เวลานาน แม่ยกมือขึ้น bye bye สิ เดี๋ยวยกข้างนี้ขึ้น bye bye ก็วันละนิดวันละหน่อยนะคะตามกำลังของผู้ป่วยติดเตียงแปดสิบเอ็ดปีนะคะไม่หักโหมนะคะเพราะว่ากระดูกกระเดี่ยวเพิ่งจะหลุดออกจากกันนะคะแต่ก็พยายามทำให้ ท่านยืดเหยียดเส้นไม่ยึดนะคะไม่หักโหมค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตาม I love you คิดถึงนะหลานๆทุกคนลูกๆหลานๆรักจุ๊บๆวางลงค่ะยกขาขึ้น ยกขาขึ้นสองข้างนะคะไม่ไขว่ห้าง อ่ายกขาขึ้นหนึ่ง วางลง แม่วางลง ยกขาขึ้นสอง วางลง ยกขาขึ้นสาม วางลง ยกขึ้นสี่ แม่อีกครั้งหนึ่ง สี่ค้างไว้ วางลง ยกขึ้นห้า ค้างไว้เหยียดสูง เหยียดสูงแม่ เหยียดขึ้นอีกเหยียดสูงยกมือขึ้น เหยียดขาขึ้นสูงยกมือขึ้น ยกขาขึ้นให้สูงอีก สูง นับหนึ่งถึงสิบนะค่อยเอาลงเกร็งไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยยายเก่งมากค่อยๆลดขาลง พร้อมกับแขนนะคะแล้วก็หายใจเข้าพัก คุณยายเก่งมากนะคะทำออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อยนะคะไม่ให้เหนื่อยมากแล้วก็ไม่หักโหมทำตามกำลังสภาพนะคะหลังจากทานข้าวอาบน้ำแล้วก็ออกกำลังกายนะคะ สวัสดีนะคิดถึงรักนะจุ๊บจุ๊บ